วันนี้เราจะมาบุกโคกหนองนาโมเดลของน้องบอยกันนะครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3แล้วที่ผมมาตั้งแต่มันกำลังขุดอยู่ จนมันเริ่มลงมือปลูก แล้วก็นี่น่าจะจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็น่าจะสักประมาณ1 เดือนพอดีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงครับต้นไม้ที่น้องบอยปลูกไว้อะมันโตไหมอ่ะครับนี่โอ้ยบอยลงต้นไม้เพิ่มหลายหลายอย่างมากเลยครับ นี่ไม้มันเริ่มโตแล้วเริ่มเขียวแล้วเริ่มเขียวแล้ว โอ้ เริ่มสวยงามแล้วครับ ข้าวเขียวปีเลยอ่ะว้าว นี่ถึงแล้วเฮ้ยบอยทำอะไรอ่ะ
ทอดหญ้าอยู่ครับ
ว้าวนี่นะครับนี่นะครับ โคกหนองนาโมเดลของน้องบอยในพื้นที่1 ไร่ทำประโยชน์อะไรได้มากมายมหาศาลจริง แล้วที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือข้าวแบล็คเบอร์รี่ใช่ไหมบอย
ใช่ครับ
เออ
และทำเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่สารพิษไม่ใช่ปุ๋ยเคมี
เฮ้ยบอยข้าวนี่กี่วันแล้วอะ
นี่ที่นายกมาเมื่อที่แล้วเพิ่งอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับนี่ปุ๋ยขี้ค้างคาวอย่างเดียวครับ
ว้าว
เนี่ย
ข้าวเขียวบึ้ดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเว้ย
และ ถามว่าเราไม่ใช่ว่าขี้ค้างคาวเราจะใช้แค่นาข้าวได้อย่างเดียว
อ่ะ
นายกดูต้นไม้ผมดิผมว่ามันเคี้ยวหมดเลยอ่ะ
มันเขียวหมดเลยบอยนี่ใบดำบึ้ดเลยนี่เขียวบึ้ดเลยนี่
นี่ไผ่5 วันปลูกได้5 วันแยกนอกแยกก่อมาด้วยนะ แล้วก็มันก็ดูดิมันแตกหมดแล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้วบอยแล้วทำไมไม่ปลูกตรงๆวะ
ผมชอบเอียงเพราะนอกมันได้ขึ้นตรง
คือหน่อที่มันจะแตกขึ้นมาใหม่
ใช่ครับก็ไผ่ไอ้พวกเนี้ยไผ่ลวกนี่คือไผ่ลวก
ไผ่ลวก
ไม่ใช่ไผ่อันนี้คือไผ่ป่าเราที่เราเอามาแกงเป็ดแกงไก่แกงหน่อไม้เนี่ยครับ เราไปขุดจากป่ามา
ไอ้บอยเดี๋ยวไผ่ลวกก็คือไผ่เล็กๆที่
เอาไปต้มจิ้มพริก
แม่งเอามาต้มจิ้มน้ำพริกกันนะ
นั่นแหละ
กับปลาทูทอดหรือ
นั่นแหละครับ
ปลาหมอย่างนี่นะครับ
นี่ก็อาจารย์เปียกเป็นคนแนะนำให้พวกมาปลูกเขาบอกบอยไม่มีไผ่ไม่ได้เพื่อมึงจะเอาตัดไม้ทำอะไรก็ได้ตัดในที่เราไม่ต้องไปหาที่อื่น
ก็เลยปลูกไผ่
ก็เลยปลูกความคิดผมไม่มีเลยที่ว่าจะปลูกไผ่ในที่ดิน1 ไร่ของผม
แต่อาจารย์เปียกบอกว่ามึงต้องมี
แต่ ใช่
นี่นะครับ
แล้วถ้าว่าพอเราไผ่มาปุ๊บพึ่งอะไรต่ออะไรมันจะมา
แน่
เพราะมันเย็น
ว้าว
นั่นแหละครับ
โอ้โห
พอจะ
นี่นะครับได้ความรู้อีกแล้วบอยบอกว่าที่ปลูกเองนี่เพื่อให้หน่อมันตั้งตรงขึ้นมา
ครับ ใช่เราจะได้ลำที่สวยครับ นั่นแหละครับ
นี่เฮ้ยบอยเอ็งอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆของเราที่ทำโคกหนองนาโมเดลกันทั้งประเทศเลย ว่าเฮ้ย จุดเด่นจุดด้อยของไอ้โคกหนองนามันคืออะไรอะไรยังไงเนี่ยลองช่วยอธิบายขยายความหน่อย
มันโคกหนองนาเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับการขุด ขึ้นอยู่กับคน ขึ้นอยู่กับต้นทุนของเราว่าเรามีต้นทุนยังไง และถ้าว่าที่สำคัญเนี่ย มันคือกำลังของเรานี่แหละครับถ้าว่าโครงการล่วงก็จริง แต่เขาไม่ได้มาปลูกกับเรา
เราเป็นคนปลูกเองทำเอง
ใช่เราเป็นคนปลูกเองคิดเองวางแผนว่าต้นไม้ต้นนี้อยู่ตรงนี้มันจะใหญ่แบบนี้ มันจะใหญ่แบบนั้นเราต้องมองอนาคตถึง5
อ๋อ
ปี10 ปีนะครับไม่ใช่ว่าเราปลูกทียิบไปหมดเลย
แล้วก็โคกหนองนานี่จริงๆแล้วพื้นที่ก็เป็นหลักนะครับเราจะมาเอาตามแผนที่
ใช่
ที่กำหนดไว้แล้วไปทำในทุกพื้นที่ มันไม่สามารถทำได้
มันไม่ตอบโจทย์ครับ
มันไม่ตอบโจทย์ครับเพราะนั้น
นั่นแหละครับ
เรื่องพื้นที่เรื่องอะไรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่
ใช
เราจะไปเอาแบบที่ทำในพื้นที่
่ ใช่
แห้งแล้งพื้นที่สูง
ใช่
มาใช้กับพื้นที่ราบต่ำมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะนั้นทุกท่านต้องเข้าใจด้วยนะครับ
นั่นแหละครับ
ต้องเข้าใจบริบทของมันว่าพื้นที่แบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้พื้น
ใช่ ครับ
ใช่ไหมบอย
ก็เหมือนที่อาจารย์เปียกปลูกกันแหละยางนาต้องอยู่ในลุ่ม
ใช่ใช่
ไม้พยุงต้องอยู่บนดอน
ถู
นั่นแหละครับ
ก วันนี้โคกหนองนาที่เขาทำให้มันมี step สูงต่ำเลี่ยเตี้ยอะไรเพื่อ
นั่นแหละครับ
ปลูกไม้แต่ละชนิดที่มันมีความ
ซับซ้อนทางชีวภาพ
แต่เขาเอาไม้พวกนี้มารวมกันในพื้นที่1
อ่า
ไร่เพราะนั้นมันก็ต้องมีขบวนการที่มัน
ใช่ครับ ใช่ ต้องมองภาพให้ออกอะครับว่าต้นนี้มันออกฟอร์มไหนเป็นทรงไหนเป็นอะไรยังไง
ครับ
เนี่ยอย่างพวกมะม่วงพวกอะไรเนี่ยครับเนี่ยผมก็ปลูกเดี่ยวของมันเลยเพราะมันใหญ่ ใช่ไหมครับเนี่ยส้มโอมะม่วงขนุนเนี่ยครับมันใหญ่ ก็ต้องปลูกห่างๆกันหน่อยถ้าเกิดปลูกแคบมันจะไม่ได้ลูก
นี่นะครับ
นั่นแหละครับ
เฮ้ยบอยพี่ไอห่ามาครั้ง3เนี่ยกูเริ่มมองออกแล้ว ไอ้โคกหนองนามึงนี่ถ้าเกิดบินโดรนขึ้นมาปุ้งเป็นลูกตาสองลูกตาแบบว่านี่เป็น เฮ้ยมึงกำลังทำรูปอะไรนะบอย
<laughs> นี่มองออกได้อยู่ว่ามองเป็นตาเป็นคิ้วเนี่ย
นี่มึงกำลังทำรูปอะไรเนี่ย
ฮิปคิ้วหมดเลยนู่นลูกตาซ่องลูกตานี่จมูกนู่นจมูก
เฮ้ย เราก็มองของมันออกเหมือนกันเว้ย <laughs>
นะครับเพื่อจะได้บอกสื่อความหมายผมยังไม่บอกใครนะผมจะสื่อความหมายว่าให้คนนะเปิดหูเปิดตายอมรับอะไรในสิ่งใหม่ๆที่
เฮ้ยกูขนลุกกันเนี่ย
นั่นแหละครับ
<laughs> นี่ไงผมบอกแล้วว่าไอ้บ้านี่ไม่ธรรมดา
ให้คนเรา
ดูนะครับ
ได้เปิดหูเปิดตาเพราะตอนเนี้ย
ดูนะครับ
ผมเนี่ยทะเลาะกับแม่ทุกวัน
เพราะ
เพราะแม่
แม่ไม่เห็นด้วยกับเรา
ไม่ยังไงก็ไม่เห็นเมื่อไหร่ผมก็ยังไม่ดีนะสายตาเขาอยู่งั้นแหละแต่เราก็ทำในแบบของเรา
ว้า เฮ้ยแต่มึงโคตรเป็นพระเอกของกูเลยนะอ๋อแม่ของเราไม่ดีในสายตาเลย
นั่นแหละครับก็ยังไม่ถูกใจแกอยู่นั่นนะนั่นแหละครับ
ยังไม่ถูกใจแม่ บอยก็เลยทำโคกหนองนาคนเปิดหูเปิดตานี่แสบมากเลยครับนี่
นั่นแหละครับ และมีคนกรุงเทพมาอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยบอกโคกนองนาพูดโคกนองนาปุ๊บ คนมองภาพออกเลยแบบเฮ้ยบอยมึงเจ๊งว่ะมึงคิดได้ไงวะ เนี่ย มีโคกมีน่องมีนาครบ
มัน ไอ้โคกหนองนาเนี่ยบางคนเขาก็ยังไม่เข้าใจโคกหนองนามันคืออะไรวะ
โคกก็คือ ที่เราจะไม่เสี่ยงน้ำท่วมเพื่อเอาไว้สมมติว่าข้างล่างเราท่วมหมดใช่ไหมครับ ข้างบนเราก็ยังมีโคกอยู่วัวควายมู่มากาไก่ยังอยู่บนโคกได้
แต่โคกก็ยังอยู่ อยู่บนโคกได้
นั่นแหละครับและต้นไม้ ที่อยู่ในน้ำเราก็ปลูกเฉพาะพันธุ์ที่อยู่ในน้ำได้ใช่
ในหนอง
และส่วนข้างบนเนี่ยอะไรเป็นพยุงเป็นนั่นแหละครับเป็นพยุง
ซึ่งเป็นไม้ทนแล้ง
ทนแล้ง
ถึงแม้ไม่มีน้ำมันก็ยังไม่ตาย
นั่นแหละครับ ใช่มันไม่ตาย นั่นแหละครับ ทีนี้เรามาดูกันมั้งดีกว่าว่าข้างบนเราปลูกอะไรกัน
อ้าวได้ครับพี่บอยวันนี้พี่บอยต้องเป็นไกด์พาผมทัวร์เลยว่ามันมีอะไรบ้าง
นั่นแหละครับ นั่นแหละ ครับ เนี่ยครับเมื่อกี้ที่อาจารย์เปียกเคยพูดไว้ว่าทำไมพยุงมันถึงได้ขด นี่เพราะเข้าไม่ได้ดามไว้อย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกเนี่ยครับ
นี่
ถ้าเกิดเราดามอย่างเงี้ยตั้งทีแรกมันก็จะได้ต้นตรงเลยแต่ถ้าเกิดเราปล่อยสมมติปล่อยมันเอ็นไปมันก็จะขดอยู่อย่างเงี้ยไปงิ่งงอลมพัดลูไปทางนู้นมั่ง นั่นแหละครับ
นี่เห็นไหมครับบอยดามไว้ต้นตรงเป้งเลย
ใช่ และเชือกก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนให้มันสิ้นเปลืองก็ทุ่งมันนั่นแหละครับที่แกะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็มาฉีกแล้วก็มัดเอากันง่ายๆ
นี่นะครับ เอากันง่ายๆไม้นี่ก็คือไม้กระถินข้าง
ครับ กระทินพวกกันเลี้ยงแพะก็ไปข้อเข้ามา
นี่นะครับ
นั่นแหละครับ
ทุกอย่าง
ครับนี่คือ
อะไรอีกอยากอวดอะไรพี่บอย
นี่ประดู บ้านนายกมีนะครับ
มีครับพี่บอยผมมีหมด
นี่ แล้วก็ มานี่ยางนา
นี่ยางนา
ครับ
ยางนานี่มันก็เป็นไม้ที่แบบว่า
ผม
ชุ่มได้แห้งได้
ใช่ ได้ดอนได้
นี่
แล้วแต่อันนี้เราถือว่าเราดูแลมันใกล้ครับเราดูแลได้ นี่แหละ แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเห็นไหมครับนายกผมปลูกเนี่ยนี่สับไปสับมาสับไปนี่ไม้แดง
อ๋อ
นี่มานี่ไม้แดงอีกแล้ว
ผมบอกแล้วพี่บอยเคยบอกผมไว้ว่าเอาไม้หลายๆอย่างมันมารวมกันเนี่ยนะครับไอ้ใบของไม้เนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยของไอ้ไม้นั้น
ครับ ใช
ไอ้ไม้นั้นมันก็มาพึ่งพิงกับไอ้ไม้นี้คือให้มันเอื้อกัน
่ ใช่ ครับและทีนี้เราจะคูดไปเราก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปหมดเลยต้นไม้ต้นนั้นมันก็จะกิน
นี่
ทุกอย่างที่เป็นใบไม้ของทุกต้น
ดู
<laughs> เนี่ยไผ่ ผมปลูกอยู่รอบเลยนะ
ไผ่จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในวิธีคิดของเราเลย
ไม่ได้อยู่เลยผมกัด
แต่พออาจารย์เปี๊ยกมาพูดแล้วไผ่แม่งมีทุกที่เลย
ใช่ครับ
เพราะบอยคิดภาพออกเลยว่าเดี๋ยวกูจะต้องใช้ไผ่ทำหลังคา
ใช่ทำนู่นทำนี่นั่นแหละ
เดี๋ยวต้อง เฮ้ยถ้าเราไม่รีบนี่นะไอ้โคกหนองนานี่นะครับ วันหนึ่งเราลงมือ ขุดพื้นที่วันแล้วเราก็ล่งมือปลูก
ใช
แล้วเราก็อดใจรอมันไอ้ไม้ที่เราลดน้ำมันเจริญงอกงามแล้ววันหนึ่งเราก็ตัดไอ้ไม้นี่เฮ้ยมาทำเป็นกระต๊อบ
ครับ นั่นแหละครับ
เฮ้ยแม่ง
มันเหมือนเราสร้างด้วยสู้น่ะ
สร้างจากศูนย์โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
อ่า นั่นแหละครับปลาจาระเม็ด บ่อหนูนเลี้ยงปลาตะเพียน
เฮ้ยทำไมต้องเป็นจาระเม็ดวะมึงมีความผูกพันอะไรกับจาระเม็ดวะ
ผมชอบกินตัวมันใหญ่ดีมันเลี้ยงเพื่อนได้เยอะ
มันบอกว่า
<laughs>
มันเป็นคนเพื่อนเยอะแล้วมันบอกว่าและจระเม็ดตัวนี้มันใหญ่ทำตัวเดียวแม่งจบเลย
ใช่ ใช่ครับ
วันนั้นน่ะมันยังผัดขี้เมาให้ผมกินตัวเดียวจบครับแต่ว่าผมเนี่ย
นี่
คนเดียวก็ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เนี่ยครับ
นี่ฝั่งนี้จระเม็ดฝั่งนู้น
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
แล้วนู้นผมจะปล่อยปลานิลพวกปลาอะไรผมมันได้สร้างบ่อครับนายกที่ผมวาง step ไว้เนี่ยนะคือเราอยากกินปลาอะไรเราก็มาเอาบ่อนั้นไป นั่นแหละครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเค
นี่ เราไปเดินดูทางนู้นก่อน
นี่และนี่ก็คือกระถินเทพา
ครับ
ซึ่งน้องบอยบอกว่าอันนี้เป็นไม้เศรษฐกิจชั้นเยี่ยมเลยเพราะว่ามันโตเร็ว
ครับ ใช่
แล้วก็เนื้อดีเป็นไม้เนื้อดี
เนื้อดี ผมว่ามันใหญ่ไหวแล้วเนี่ยไม่ต้องดูแลนี่รดน้ำคนเดียวเลยนะครับนายกนี่ยังไม่ได้รดน้ำเลยเนี่ย
ไอ้เนี่ย <laughs> ผมปลูกอย่างที่บ้านผมเนี่ยผมรู้เลยครับพอปลูกไปแล้วผมรู้เลยว่าไม้อะไรที่มันมีความทนทานเพราะว่าที่บ้านผมเป็นพื้นที่ลุ่มแล้วผมขุดคันลึกมากเลยเพื่อที่จะไม่ให้น้ำท่วม
อ่า
เพราะนั้นไอ้ดินที่มันอยู่ก้นๆนั้นมันเป็นดินเปรี้ยวบอย
ใช่ครับ
ไอ้เนี่ยไอ้กระถินเทพาเนี่ยแม่งอยู่ได้
มันงาม
แต่ว่าไอ้มอกานีนี่นะเอาไปแม่งตายหมดเลยบอย
ใช่ครับ มันแพ้ดินเปรี้ยวก็บอกผมบอกว่าปลูกไว้25ลุ่มมันรอบสุดท้ายที่ไอ้นี้ นั่นแหละครับที่สู้กับดินมานั่นแหละ
อ๋อ ไอ้ที่ว่ายี่พาหลุมปลูกอะไรก็ตายแล้วตายสุดท้ายไอ้นี่แม่งไม่ตาย
ใช่ ไม่ตายต้นเบลอแล้วครับ
โอ้พี่เชื่อเลยว่ามันทน
ใช่ครับแล้วเนี่ยผมปลูกนี่ตรงกลางนี่ นายกว่าผมไปปลูกอะไรเนี่ย
ปลูกอะไรวะ
ผมยังปลูกได้อีกนะเนี่ย
ปลูกอ้อยอ่ะ
ผมจะปลูกมะม่วง
กลางเนี่ยนะ
ครับเพราะไอ้พวกอันเนี้ยต่อไปมันก็จะขึ้นสูงแบบหนู
นี่ ถูก
ใช่ไหมครับและมะม่วงเราไปส่งพุ่ม
มันจะเป็นไม้สูง
แล้วทีเนี้ยเราก็จะเดินกินมะม่วงได้ตรงกลาง
เยี่ยมนี่นะครับวิธีคิดของน้องบอยเขา
นั่นแหละครับ นี่ที่เว้นนี่ครับนี่ได้2 อาทิตย์
วันนี้บอยบอกว่าเขาอาจจะเป็นส่วนเล็กๆ ในโลกใบนี้ในประเทศไทยนี้แต่เขาจะเป็นส่วนเล็กที่โคตรทรงคุณค่าเขาบอกว่าอะไรที่มันทำให้กับส่วนรวมได้อะไรที่มันทำเพื่อสังคมได้ไอเด็กคนนี้มันทำทุกอย่างทุกเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
วันนี้อยากให้บอยฝากอะไรถึงทุกคนที่ดูเราในวันนี้มั้ง
ครับก็ไม่มีอะไรนะครับคนเราก็เหมือนที่อาจารย์เปียกพูดนั่นแหละมันต้องเปิดหูเปิดตาเปิดทุกอย่าง
อ่า
ยอมรับสิ่งใหม่ๆรู้ว่าสิ่งไหนดีก็ควรเก็บไว้
อ่า อ่า อ่า
สิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยมันไปผ่านไป
อ่าอ่า
แต่ที่สำคัญนะครับการทำโคกนอกนาเนี่ยมันต้องอยู่ที่ใจเราอย่างเดียว
นี่นะครับนี่ครับ
เพราะเราเหนื่อยอยู่คนเดียว <laughs> นั่นแหละครับ
นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ
มันต้องใจสู้
เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่า
นั่นแหละครับ
เฮ้ย บอยยุ้งทลายผู้ชายคนนี้มีอะไรให้คุณ ต้องติดตามอีกเยอะแยะเลยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับ
นะ ครับ ขอบคุณครับ